ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
ประถมอินดี้
ครับผมคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปด่วนป่วนใจแล้วกันนะครับวันนี้คุณหมูไม่มีเวลาตัดคลิปนะครับเนื่องจากว่า ภารกิจทั้งวันเลยจริงๆวันนี้ว่างนะวันนี้ไม่ได้สอนด้วยนะครับเขาสอนประจำชั้นกันแล้วก็ครูหมูก็ว่าง แต่ว่าเราก็นะซ้อมดนตรีซะส่วนใหญ่แล้วก็ซ่อมบำรุงเครื่องดนตรีนะครับ ช่วงเวลาว่างๆที่ควรจะว่างก็ไม่ว่างนะเพราะว่ามีเด็กบางกลุ่มมันไม่ยอมขึ้นห้องเรียนครับ เออมันมาจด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 เดี๋ยวปวดหัว โอ้จะไล่ขึ้นห้องเรียนก็ เออ เนี่ยโอ้ยปวดเนี่ยปวดหัวเดี๋ยวต้องกินยาแล้วตอนนี้ อ่าตอนนี้เรามาซ้อมอ่าทีมงานมาซ้อมแตรวงกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของการซ้อมของเรานะครับอ่าก็ผมหมูเรียกสัปดาห์นี้ว่าสัปดาห์นรกเลย <laughs> เพราะว่าปกติเราจะซ้อมแตรวงกันแค่วันไหนนะบ้างนะดา
วันพุธพฤหัสศุกร์
พุธพฤหัสศุกร์ก็เราจะว่าง อ่ามีเวลาพักสมองวันจันทร์กับอังคารเนาะ นะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็เราต้องเร่งเพื่อให้น้องๆได้ทันได้ออกงานทันนะครับวันศุกร์นี้เราจะมีงานนะครับเราก็เลยซ้อมมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะแล้วก็ไม่ได้ซ้อมธรรมดานะซ้อมเช้ากลางวัน หลังเลิกเรียนนะไปจนถึงหกโมงเย็นเลยหกโมงครึ่งเลยนะครับ ก็เลยอู้ยปวดหัวมากตอนนี้วันตอนนี้กำลังจะใกล้จะหมดพลังเลย <laughs> นะแล้วก็วันนี้ก็เลยไม่มีเวลาตัดคลิปนะครับหลังเลิกเรียนนะครับปกติก็จะตัดช่วงนู้นแหละค่ำๆแล้วก็หลังเลิกเรียนเป็นต้นมานั่นแหละนะครับ นะก็มีเวลาตัดคลิปอยู่แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งนะครับ นะอ่าเดี๋ยวมาดูว่าทีมงานของเรามีอ่าใครกันบ้างนะครับเมื่อวานก็ถ่ายคลิปไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราอาจจะลงตามห้วงเวลาปกตินะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปด่วนป่วนใจนะคุณหมูไม่อยากให้ช่องเราขาด ขาดคลิปไปนะครับวันนี้ก็เลยขอถ่ายคลิปแบบ uncut นะครับ long take ไปเลยยาวๆไปเลยนะครับเอออาจจะมีอะไรไม่เหมาะสมก็ขออภัยนะครับก็กลั่นกรองเอาเองเด้อ <laughs> อ่ะมาดูสมาชิกทีมงานของเรานะครับอ่า ดามาครับผมนี่พี่ดาเป็นนางพญาเป็นก็อะไรเป็นตัวหลักของเราเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้ก็มีหัวหน้าหนูดีนะครับเฮ้ยกล้องรถหูวางกล้องหน้าหวาดเสียวมาก อู้ ไม่ได้นะอ่าฝั่งนี้ก็อ่ารอยินดีเขาเลิกเรียนเขาจะมาประมาณห้าโมงใช่ไหม เขาจะมาประมาณห้าโมงแล้วก็มานั่งกินอะไรอีกประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะเริ่มซ้อมกับพวกเราได้นะครับนะอ่าไม่เป็นไรนะครับนะฝั่งนี้ก็มีอ่าชื่ออะไรนะเจเจ เออฝั่งนี้มีเจเจกับอ่า อุ๊ยวันนี้สมองครูตื้อมาก <laughs>
ดีมค่ะดีม
ดีมดีมเออเจเจกับน้องดีมยังอยู่ก็ซ้อมกับเรามาทั้งวันนะครับสองคนนี้ซ้อมกับเรามาทั้งวันเลยนะแต่มีมีพี่ๆมัธยมนี่แหละเขาเพิ่งจะอ่าเลิกเรียนแล้วก็มาแต่ว่าช่วงนี้ทำไมมาได้เร็วอ่ะ
สอบค่ะ
อ๋อสอบก็เลยเลิกเร็วแต่ปกตินู่นแหละห้าโมงห้าโมงกว่าๆห้าโมงนิดๆนะกว่าจะมาถึงที่นี่อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็มาแค่สี่โมง น้อยหนึ่งก็มาถึงแล้วนะแปลกนะ ฝั่งนี้ทีมทำเป็ดนะครับอ้าวทำไมนั่งกระจุดกระจุยกระจายกันอย่างนี้ เออแปลกว่ะ
ไม่รู้ค่ะดับเป็ดเขาขึ้นมานั่งข้างบน
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะแต่ว่ามีโน้ตอยู่นะครับนะทีมทำเป็ดของเราก็มีพี่นิวนะครับพี่นิวพี่นิวผู้ไม่ประสงค์เล่นวงใหญ่ <laughs> ก็แหละนิวเฉพาะกิจ <laughs> ของนิวนี่อ่านิวนี่เก่งนะครับอ่าเล่นเล่นเก่งตอนนี้ตอนนี้นิวก็น่าจะเป็นเสียงหลักของทำเป็ดให้เราได้เลยนะแต่ว่าอ่านิวก็ไม่ประสงค์ที่จะเล่นเล่นแตรวงชุดใหญ่เนาะเออเพราะว่าเขาคนอินดี้อย่างเงี้ยแหละ คนอินดี้ชอบเล่ร่อนไปเรื่อย เออแล้วก็มาฝั่งนี้ก็น้องออมซับนะครับผม ออมซับอันนี้น้องอดอยากครับผม <laughs> น้องอดอยากไอ้ปาล์มนะครับและน้องออมสินอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่มือทำเป็ดสามคนนั่งหน้าแล้วก็อีกพวงหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลังนะครับทีมเครื่องบลัสของเราอ่าอู้จริงๆอยากได้หมดนี่แหละนะอยากได้ อยากได้ทอมโบนกับทำเป็ดหมดเนี่ยไปเล่นแต่ว่า มันมันเยอะไป เออปวดหัวที่หายวันนี้โอ้โหไม่รู้อะไรมั่งพวกเองนี่กุ้งกิ้งกุ้งเก้งอยู่ทั้งวัน เออฝั่งนี้เป็นน้องหยกนะครับน้องหยกแล้วก็น้องออม ออมอีกแล้ว
แต่แต่
ออมออมและออม
เอา
เบื่อคนชื่อนี้มากเลยแล้วก็น้องแยมนะครับน้องแยมอ้าวยังไม่กลับบ้านอีกเหรอสงกรานต์
เอ่อถ้ารถรับส่งเขาบอกว่าถ้ารถรับส่งเขามาตามกลับเขาก็ไม่กลับเขาจะเขาจะกลับกับพ่อครับ
อ๋อ กลับกับพ่อบอกพ่อคุยกับพ่อยัง
แล้ว
เออครูไอ้มาซวยครูไม่ได้นะทำไมไม่ให้ลูกเขากลับบ้านเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ช่วงนี้โดนหนักนะ แล้วก็นู่นเลยครับอ่ามังกรนะครับมังกร
ตังไม่เป็น ออกทางไม่
เมื่อวานเล่นไปแล้วเออเล่นเล่นซ้ำไม่ได้
กูยังไม่ตัด
<laughs> เออฝั่งนี้ก็จะมีไอ้ฝอยนะครับไอ้ฝอยเอ้ยทำไมวันนี้ใช้ฉาบแตก
เมื่อวานเมื่อวาน
สลับไง
ฮะ
สลับเล่นไง
สลับเล่น
เฉยๆ ออกงานก็เล่นอันเนี้ย
อ๋อ เลอ
ใช่
เออเออไอ้ฝอยมานะครับฝอยฝอยจอมลีลาครับผม เออเขาซ้อมกันมาชาติหนึ่งแล้วเพิ่งจะโผล่มาเมื่อวานตีได้จังหวะเพลงบ้างยังเนี่ย
ได้
เออเวลาไปเล่นนี้ต้องแบบ มั่นใจเลยนะต้องเต้นด้วยนะ เออจะไปเล่นตำทำก็เรียกแผนทำหน้าเก๊กเก๊กสวยไม่ได้นะวงนี้ห้ามเก๊กสวย
เมื่อวานตอนไอ้ฝนเมื่อวานตอนเที่ยงบอกว่าอะไรบอกว่าโอ้ยเพลงไม่มันจะให้เต้นยังไง
เออ
ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เต้นแน่แหละเดี๋ยวได้เต้นแน่ นะ
แล้วไม่ต้องมาเต้นทีหลังนะ
รอดูพรุ่งนี้
อ่าฝอยมาแล้วก็มีน้องเกลนะครับผมอ่าส่วนฝั่งนี้มีพี่จุกครับผมเจ๊ให้เรียกว่าอะไร
เจ๊จุก
เจ๊จุก
เจ๊มอส
เจ๊จุก
ได้หมดได้หมดพอเรียกไม่ถูกใจก็โกรธอีกอ่ะ โอ้ เออเรียกเจ๊มอสแล้วกันแล้วแล้วแต่อารมณ์ครูครูนึกได้ตอนไหนครูก็เรียกตอนนั้น <laughs> อ่าฝั่งนี้ก็เป็นทีมทีมฉาบนะครับเสียดายไหมของเรายังไม่มีฉาบล่อเนาะ ยังไม่มีฉาบล่อ
แต่
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ เอออ่าส่วนข้างหลังแผงหลังของเราวันนี้ก็มีอ่า ไอ้วินครับผมไอ้ดอมอะไรเพิ่งจะมาดอมเอาเอาดอมเป็นพลพลขับเนาะ เออลืมไปเลยจริงๆลืมสนิทเลยว่าดอมเคยเล่นแตรวงกับเราอยู่นะครับ นะเพราะว่าดอมก็เลยเป็นคนไร้ตัวตนตลอด <laughs> แล้วก็มีไอ้ก้าวครับผม ไอ้ก้าวแล้วก็จะมีไอ้จิ๋ว แล้วก็จะมี ไอ้ห่าเอ้ยปิดหัวนะไหมเออ ถ่ายคลิปอยู่ นู่นไอ้นู่นเลยครับไอ้นู่นจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้นึกไม่ออกมึนจริงๆนะต้องบอกว่าพอเด็กๆมาอยู่ด้วยทั้งวันแล้วมันอุยุอายะนึกออกไหม อ่านึกภาพจับปูใส่กระด้งและจับทั้งวันน่ะไม่ได้จับแค่ช่วงเดียวว่าพอจับใส่กระด้งแล้วมันจะอยู่เลยอะไรเงี้ย เออแม้กระทั่งเรามัดแขนมัดขามันไว้มันก็ยังไปบืนมันก็ยังออกส่งเสียงมาให้เราได้ยินอยู่กั้งแก้งก้งแก้งอยู่ก็เลยแบบอุ้ยปวดหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเลิกซ้อมนี่ต้องรีบกินยานะเหมือนจะเป็นไข้ด้วยนะครับช่วงนี้ฝนมัน ฝนมันตก นะอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพามาดูเดี๋ยวจะพามาดูเพลงที่พวกเราซ้อมกันมา ตั้งแต่เมื่อเช้า อ่าตั้งแต่เมื่อเช้าก็คือเดี๋ยวปกติแล้วคุณหมูจะซ้อมอ่าเราจะได้เพลงรำวง ชุดหนึ่งรำวงชุดสองกับเพลงพม่าต่างๆแต่เต้นแต่เต้นแต่เต้นแต่แล้วก็ เมื่อวานนี้ได้ขึ้นกระทบฝั่งมาเพลงหนึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของอ่าของทีมประจำเขานะครับที่ให้เล่นนะส่วนเด็กใหม่ก็วันนี้คุณหมูต่อเพลง สาวแหล่บ้านนากับสัญญาเดือนหกให้นะครับ อ่าสาวแหล่บ้านนากับสัญญาเดือนหกให้เดี๋ยวจะโชว์เพลงนี้เลยเออมาดูสาวแหล่บ้านนากับสัญญาเดือนหกเวอร์ชั่นเครื่องเป่าสิบกว่าตัว สิบกว่าตัวใช่ไหมแปด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดโอ้โหนี่นี่ขาดไอ้ไหลคนหนึ่งนะถ้าไหลมานี่ลั่นเลยนะ เอ้ไอ้ไหลมันก็ไม่ได้เป่าหรอกนะ ได้ได้ยินเสียงมันบ้างไหม อ๋อได้ยิน <laughs> เข้าข้างเพื่อนน่าดูเลย เออ ไออีกประมาณสัก อ่าไหลไหลก็น่าจะมาแล้วแหละในช่วงที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยไอ้ไหลน่าจะเดินมาพอดีนะครับเพราะว่าเขาจะมาช่วงประมาณห้าโมงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับสาวแหล่บ้านนากับสัญญาเดือนหกเวอร์ชั่นแตรวงประถมอินดี้อุยุอายะครับผม เออไม่รู้จะเรียกทีมนี้ว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่คนวะเนี่ยเก้าได้ได้นับยังกี่คน ยี่สิบสอง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะผู้เล่นยี่สิบคนตอนนี้ตากล้องอีกหนึ่ง อ่าแล้วก็ถ้าไหลมาก็จะเป็นผู้เล่นยี่สิบเอ็ดคนตากล้องหนึ่งรวมเป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองคนที่เราจะไปออกงานพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีแห่เทียนของอบต.ที่วัดมาบยางพรนะครับผมติดตามได้นะครับผมอ่ะลุยเลยสาวแหล่บ้านนาสัญญาเดือนหก เราจะเอาจังหวะช้าๆก่อนเพราะว่านางรำเขาเน้นรำสวยนะครับเน้นรำสวย อ่าประมาณนี้นะครับนะก็อ่ายังเป่าไม่แข็งแรงนะเพราะว่าอย่างว่าเด็กใหม่นะครับอย่างอย่างทีมทำบนข้างหลังเองก็ ใหม่แบบเอี่ยมอ่องเลยนะใหม่เพิ่งมาเนี่ยโดเรมียังเป่าไม่ถูกเลย <laughs> อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> นะแต่ว่าอาจจะยังไม่คล่องนะครับเรื่องของการไล่เสียงอะไรประมาณนี้เราเอามาลองเรามาลองเชิงลองเวทีดูก่อนนะครับ นะให้ลองมาเป่ากับเล่นกับทีมชุดใหญ่เอ้ยคืออะไรทีมทีมแบบนี้ดูนะว่าพวกเขาจะ อ่าไปไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะบางทีก็เป็นการดูเชิงดูไอ้นี่ก่อนนะครับ นะส่วนใครที่หวังว่าจะเห็นไอ้ฝอยสำแดงเดชนี่ก็ต้องลุ้นเอานะครับลุ้นเอาพรุ่งนี้ เออเพราะว่าเขาเขายังไม่คุ้นเพลงนะครับนี่แหละซ้อมน้อย ซ้อมน้อยก็จะก็จะแบบ ระแวงกังวลหน่อยว่าจะตีถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าถ้าตีไม่ถูกก็จะโดน ทุกคนมอง <laughs> โดนทุกคนมองนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับนะสรุปว่า ไอ้ไหลก็ยังไม่มา <laughs> อ่ะเดี๋ยวฟังฟังเดี๋ยวจะไปซ้อมข้างนอกนะจะสร้างความคุ้นเคยกับอ่า การที่มีผู้คนดูซะหน่อยนะเดี๋ยวจะเขิน อ่าเดี๋ยวจะให้ไปตั้งวงตรงโดมนะตั้งวงที่โดมอย่าออกไปเหวอนะเดี๋ยวฟังก่อนสิฟังก่อนโอ้ยไอ้โลน เออ พูดปุ๊บจะวิ่งปั๊บเลยยังไม่ได้อธิบายเลย เออเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ไปไปลองอะไรลองบรรยากาศที่มีผู้คนดูข้างนอกนะครับนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวจะพาไปซ้อมนอกแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะเก็บบรรยากาศให้ดูในประถมอินดี้ Fanpage นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับตอนนี้พวกเขาเริ่มไม่มีสมาธิแล้วนี่แหละ รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกหงุดหงิด
<laughs> เองมาแป๊บเดียวเองยังหงุดหงิดเลยเดี๋ยวครูเนี่ยทั้งวันเนี่ย <laughs> เอออ่าโอเคเดี๋ยวไปหงุดหงิดกันต่อข้างนอกครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ